วิธีการลดปิงนะครับผมก็ไปที่ Control Panel นะครับพิมพ์เข้าไปเลยนะครับหาคำว่า Network and Sharing Center กดคลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็จะเห็นคำว่า Change Adapter Settings นะครับตรงซ้ายมือนะครับ กดเข้าไปนะครับเราเลือก ethernet หรือว่า Wi-Fi ของเรานะครับ กดเข้าไปคลิกขวานะครับ แล้วก็ไปที่ Properties นะครับ เสร็จทีนี้กดคำว่า Configure นะครับ กดเข้าไปเดี๋ยวเลื่อนมานะครับ ไปตรงหัวข้อ Advanced นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะไล่ไปทีละสเต็ปนะครับ Downshift Retry ผมก็ปิดเอาไว้นะครับ แต่ว่าคนส่วนใหญ่ไม่น่าจะมีตัวนี้ Energy-Efficient Ethernet นะครับ ให้ disable ไปนะครับ ตัวนี้มันจะเป็นการเซฟพลังงานนะครับ จะเซฟทำไมก็ไม่รู้นะครับ Flow Control ก็เซฟพลังงานเหมือนกันครับ ก็ปิดไปนะครับ disable นะครับ ส่วน Interrupt Moderation นะครับ ปิดไปนะครับ แต่ถ้าคอมใครไม่แรงมากนะครับ ให้เปิดอยู่ที่ให้เปิดนะครับ ให้เปิดเอาไว้ก่อน เดี๋ยวผมจะเซตตั้งค่า moderation rate ให้นะครับ แต่ว่าถ้าใครคอมแรงนะครับ ปิดไปนะครับ ก็ในส่วนของ interrupt moderation rate ถ้าใครเปิดนะครับ ถ้าใครเปิดใช่ไหมครับ คอมคอมแบบ ซี พี ยู ไม่ค่อยดีนะครับ ไม่ได้นับ graphic card หรืออะไรพวกนี้ครับ แค่ ซี พี ยู นะครับ ซี พี ยู ไม่ดีอย่างเดียวนะครับ ให้ปรับเป็น low นะครับ หรือว่า adaptive นะครับ low หรือ adaptive นะครับ อย่าไปปรับ extreme หรือว่า medium หรือ high นะครับ เพราะว่าถึงโอเคคอมมันจะลื่นก็ตามนะครับ แต่เน็ตนะเน็ตห่วยแตกมากนะครับ เน็ตมันจะส่ง packet ช้ามาก เพราะฉะนั้นแล้วพยายามเปิดให้น้อยที่สุดนะครับ ไอ interrupt moderation rate แต่ส่วนตัวผมปิดนะครับ เพราะ ซี พี ยู ผมไวนะครับ แล้วก็เป็น ซี พี ยู ที่ overclock มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วน offload นะครับ ให้ปิดนะครับ setting พวกนี้ปิดปิดไปเลยนะครับ แต่ว่าถ้าคอมแบบถ้า ซี พี ยู ไม่แรงมากๆ ผมก็ก็ยังให้ปิดอยู่เหมือนเดิมนะครับ ถึงมันจะลด เอฟ พี เอส นิดนึงนะครับ พวก offload พวกนี้นะครับ ปิดไปเลย Jumbo Packet ปิดไปนะครับ เราไม่ได้เราไม่ได้ส่งส่งข้อมูลจากคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งไปอีกคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งนะครับ อันนี้มันเป็นจะเป็นพวก workstation นะครับ Link Speed นะครับ เป็น Auto Negotiation นะครับ คือเลือก Speed นะครับ ตามที่ Connection ที่เรามีนะครับ อย่าไปเลือกแบบสิบกิกะบิต แต่ว่าเรามีประมาณแค่แบบ หนึ่ง จี อะไรประมาณนี้ หรือว่า ร้อย เมกแค่นี้นะครับ พยายามอย่าไปเลือกสูงนะครับ มันจะใช้เน็ตไม่ได้นะครับ ตัวนี้ไม่ต้องยุ่งนะครับ ปล่อยมันเลย ไม่ต้องไม่ไม่ต้องไปยุ่งกับมัน Lock Link State ก็เปิดเอาไว้ได้นะครับ ไม่เป็นไร ถ้าถ้าตัวนี้เราจะใช้งานนะครับ ตัวนี้เราเราตัวนี้เราต้องเปิดนะครับ แต่ว่าผมปิดเอาไว้นะครับ ไม่ต้องไปใช้งานมัน ถ้าเปิดใช้งานตัวนี้เอาเอาคิวให้มากที่สุดนะครับ maximum number of R S S Q นะครับ ให้มากที่สุด แต่ว่าเราปิดนะครับ ไม่ใช้นะครับ พอพอไม่ใช้ปุ๊บ เอฟ พี เอส นะครับ เอฟ พี เอส นิ่งเหมือนเดิมนะครับ มันจะไม่ได้เพิ่มขึ้น และก็มันก็ไม่ได้ลดลงนะครับ มันก็อยู่เท่าเดิมนะครับ แต่ว่าถ้าเราเปิดแล้วก็เราไปปิดตัวนี้เนี่ย แล้วก็แถมเราไปปิดตัวนี้อีก เอฟ พี เอส ลงแน่นอนครับ เพราะฉะนั้นเราไม่อยากให้มันเกิดขึ้น ปิดมันซะ พวก segment นะครับ coalescing เนี่ยปิดนะครับ ปิดอย่างนี้นะครับ ไอ พี วี หก ก็ปิดนะครับ มันเป็น มันเป็นเทคโนโลยีที่เราไม่ใช้กันนะครับอ่ะพวกนี้ปิดไปกันเนาะอ่ะเราเรามาดู สอง ตัวนี้ครับ มีอันนึง receive buffers ก็ trans transmit buffers นะครับ ปรับให้สุดนะครับ ปรับให้สุดเลยเท่าที่เท่าที่มันจะให้ใช้ได้นะครับ ก็แค่นี้แหละครับ มันมีอยู่แค่นี้แหละ ปิงก็ไม่มีแล้วนะครับ ไม่ต้องไปปรับอย่างอื่น ไม่ต้องไปปรับอันนั้นด้วย ที ซี พี Optimizer นะครับ เกมมันใช้ ยู ดี พี นะครับนะครับ เกมมันใช้ ยู ดี พี นะ ที ซี พี ปรับทำอะไรก็ไม่รู้นะครับ อย่าไปปรับ